ตามไทม์ไลน์ 22 พฤษภาคมนี้จะเป็นวันเปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญนะครับ หลายพรรคการเมืองก็พร้อมที่จะเข้าร่วมประชุมท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 เนื่องจากทางประธานสภาผู้แทนราษฎรได้วางมาตรการเอาไว้อย่างเข้มข้นแล้วนะครับ
ค่ะและทันทีที่เปิดประชุมสภานะคะเพื่อพิจารณาพรก.3 ฉบับแล้วฝ่ายค้านก็เตรียมที่จะตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจาค่ะเพื่อหาทางออกให้กับปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 และมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนค่ะ นายสุทินคลังแสงประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านชี้ว่าแม้ว่าจะเป็นเรื่องยากหากฝ่ายค้านจะขอให้มีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยวิสามัญเพื่อหาทางออกเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แต่ทันทีที่เปิดประชุมสภาสมัยสามัญในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ที่จะมีการพิจารณาพระราชกำหนด 3 ฉบับเพื่อเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจของโควิดโดยฝ่ายค้านก็จะทำการตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะซึ่งจะตรวจสอบเท่าที่ทำได้ และก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะหากได้มีการตรวจสอบก่อน ก็อาจจะหยุดยั้งเรื่องที่ไม่ชอบมาพากล หรือเรื่องที่จะเกิดความผิดพลาดได้ และหลังจากนั้นฝ่ายค้านก็จะตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจาเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ด้วยค่ะ ขณะที่นายราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้มีมาตรการให้สสปฏิบัติตนอย่างรัดกุมที่สุดโดยจะมีการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าประชุมสภา ส่วนการเตรียมอภิปรายพระราชกำหนดนั้นทางพรรคมีความพร้อมในเนื้อหาที่จะนำมาอภิปรายแล้วจากการลงพื้นที่ของสสในพรรครับฟังปัญหาจากประชาชน นายราเมศยังระบุถึงกรณีที่ฝ่ายค้านได้ยื่นขอเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญนั้นเข้าใจว่าเป็นความหวังดีของฝ่ายค้านและสามารถใช้สิทธิ์ได้ตามรัฐธรรมนูญแต่เห็นว่าวันเปิดสมัยประชุมสภาสมัยสามัญเหลืออีกไม่กี่วันและก็มองว่าไม่ช้าเกินไปที่ขณะนี้จะทำการรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อให้การอภิปรายสะท้อนปัญหาต่างๆได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนค่ะ